องค์พระ นะครับ นี่คือพื้นพื้นผิวรอบองค์พระนะครับ ทั้งหน้าทั้งหลังเลยนะครับ อ่ายกตัวอย่างนี้นะครับ เนี่ยพื้นผิวอย่างนี้นะครับ ถ้าเป็นนวะนะครับโลหะของนวะจะมีความแข็งนะครับเวลาปั๊มมาแล้วจะเป็นผิวจะตึงเสี้ยนศาสตร์ตึงเสี้ยนศาสตร์ถ้าเป็นทองแดงผิวจะเป็นมะละมะละมะละนะครับอ่างั้นนี่ก็ส่วนสำคัญเลยการดูที่เนื้อเป็นหลักเลยนะครับคือดูเนื้อนวะก็เป็นนวะดูเนื้อทองแดงเป็นทองแดงเนี่ยเราดูจากพื้นผิวโลหะก็ช่วยได้เยอะมากครับนวะผิวตึงจะเสี้ยนศาสตร์ทองแดงผิวจะเป็นมะละมะละอันนี้ผมให้อธิบายก่อนเดี๋ยวผมจะซูมให้ดูนะครับอ่าส่วนรอยตัดเนี่ยเป็นรอยตัดเดียวกันนะครับอ่าเดี๋ยวผมขออนุญาตหยิบให้ดูเลยแล้วกันนะครับเพื่อเป็นการไม่เสียเวลานะครับ อ่านะครับอันนี้เนื้อนวะนะครับ เห็นไหมครับมีความสวยงามนะครับ อ่าเห็นไหมครับ เดี๋ยวขออธิบายภาพรวมก่อนนะครับเนื้อนวะองค์นี้จะเป็นเนื้อนวะที่แบบไม่ต้องเถียงกันนวะแน่นอนเพราะผิวมีการจับบ้างบางส่วนจับและอมเป็นอมเขียวเห็นไหมครับดำอมเขียวอันนี้คือนวะร้อยเปอร์เซ็นต์เลยนะครับ องค์นี้ถือว่าสวยงามมากจมูกติดคมชัดเลยนะครับ จะเป็นลูกเป็นชมพู่เลยนะครับอ่าแล้วก็มีประกายนวะสวยงามครับ อ่า ด้านหลังก็เป็นยันตีนิสิงเหนะครับครบรอบ ครบรอบ แปดสิบสี่ปีนะครับอ่าขึ้นแปดค่ำเดือนห้าสองพันห้าร้อยสิบเจ็ดนะครับอ่า โอเคนะครับ เดี๋ยวขอให้ดูอีกองค์หนึ่งครับเดี๋ยวค่อยอธิบาย นะครับองค์นี้ก็เป็นเหมือนกันครับเป็นผิวนวะประกายนะครับแล้วก็มีผิวกลับบ้างก็อมเขียวนะครับถ้าสวยแต่ถ้าสวยสวยแบบสมบูรณ์เลยของรุ่นนี้จะออกเป็นชมพูทั้งองค์เลยนะครับอ่า ยันตีนิสิงเหนะครับ อายุ แปดสิบสี่ปีนะครับ ครบแปดค่ำนะครับเดือนห้าสองพันสิบเจ็ดนะครับอ่า อ่านี่เป็นเนื้อทองแดงนะครับ ตรงนี้ก็ถือว่าเป็นทองแดงที่สวยครับออกผิวไฟเลยนะครับอ่าจะอิงๆให้ดูนะครับ อ่านะครับ นี่ก็ทองแดงนะครับเห็นไหมครับผิวก็จะเป็นทองแดงอยู่แล้วนะครับดูง่าย เรียบๆก็จะออกเป็นผิวไฟไหมครับอ่าโอเคเดี๋ยวผมให้ดูเนื้อนวะครับมันเนื้อผิวที่ผมพูดเป็นอย่างที่ผมพูดหรือเปล่าอ่าโอเคนะครับ เห็นไหมครับจะเป็นระดับตึงเสี้ยนศาสตร์เลยไหมครับ อ่าเดี๋ยวจำมันนี้ไว้นะครับนี่นวะนะครับเดี๋ยวจะให้ไปดู ทองแดงนะครับ มันจะต่างกันมากครับอันนี้จำจำจมูกไว้ดีครับจมูกนี่คือสวยนะเป็นชมพู่เลยนะครับอ่า นี่คือพื้นผิวนะครับ เห็นไหมครับจะเป็นเนี่ยในพื้นต่างๆจะตึงหมดเลยนะครับ อ่าได้ดูองค์นะครับนี่ก็นวะนะครับ ผมจะสอนดูพื้นพื้นของพื้นของเหรียญก่อนนะครับนะครับตึงเสี้ยนสารไหมครับ อ่าส่วนที่ดำกับตามธรรมชาติก็อมเขียวเห็นไหมครับอ่า นะครับตึงเสี้ยนสารเลยนะครับ แยกง่ายครับอ่าต่อไปเป็นทองแดงนะครับนี่ทองแดงนะครับดูผิวนะครับดูพื้นผิวนะครับ เห็นไหมครับผิวจะเป็นมะระมะระเห็นไหมครับ ในดูที่เนื้อก็เป็นทองแดงนะครับดูง่ายไม่ต้องเถียงกันเลยครับ อันนี้คือองค์นี้ทองแดงสวยนะครับ เห็นไหมครับพื้นเป็นเม็ดเม็ดเม็ดเห็นไหมครับ เห็นไหมครับพื้นเป็นเหมือนเป็นผดนะ อ่านะครับเดี๋ยวให้ดูด้านหลังครับ เห็นไหมครับผิวจะเนี่ยครับดูก็เห็นแล้วครับว่าจะ อ่านี่นะครับ ผิวจะเป็นมะระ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 เห็นไหมครับ อ่านี่ก็เป็นอีกจุดหนึ่งเดี๋ยวให้ดูองค์นึงครับอันนี้ให้ดูพื้นเหรียญก่อนนะครับในการแยก ของโลหะก็แยกได้นะครับอันนี้ก็ทองแดงนะครับเห็นไหมครับเป็นมะระมะระดูง่ายเลยครับ อ่านะครับ เห็นไหมครับเป็นมะระมะระเห็นไหมครับ อ่าโอเคอันนี้ก็ส่วนหนึ่งนะครับดูดูพื้นผิวของโลหะ นอกจากดูดูเนื้อแล้วดูพื้นผิวด้วยช่วยกันนะครับโอเคต่อไปเป็นการพิจารณาความแท้ดีกว่าคือเหรียญบล็อกเดียวกันรอยตัดเหมือนกันทุกอย่างนะครับเดี๋ยวผมจะไม่ดู หลักการดูพระแท้ง่ายๆของเหรียญรุ่นนี้นะครับหนึ่งนะครับ เราจับมานะครับ ดูหูหูนะครับจะเล็กนะครับเจาะประมาณนี้ไม่ใหญ่ไปกว่านี้นะครับประมาณนี้นะครับ อ่าความสวยงามของจมูกก็อย่างที่ผมให้ดูนะครับจะออกเป็นชมพู่นะครับอ่านี่คือสวยมากนะครับอ่า ถ้านวะก็มีผิวตึงเส้นสาดนะครับการพลิกหลังมานี่นะครับอ่าเห็นไหมครับจะมีการแต่งแต่งขอบ เนี่ยนิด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 จะไม่ซ้อนนะครับและนี่นะครับถ้ามีติ่งนี่นะครับ ถ้ายิ่งชัดก็ยิ่งดีแต่ถ้าไม่มีก็มีนะครับไม่มีหมายถึงว่ามันหดมันติดไม่ชัดมันก็หลบมุมเข้าไปแต่ที่มีติดนี่จะดูง่ายนะครับอ่านะครับ ส่วนเรื่องของบล็อกของนวะนะครับกับทองแดงเนี่ยก็อย่างที่ผมเคยบอกไปนะครับ คือเนื้อนวะกับเนื้อทองแดงให้ดูที่เนื้อเป็นหลักถ้าเนื้อนวะก็คือนวะเนื้อทองแดงก็คือทองแดงแต่บล็อกเนี่ยจะมีการสามลักษณะแล้วกันนะเอาคร่าวๆนะเอาที่ข้างหลังแยกกันง่ายๆนะครับก็คือ หนึ่งเขาเรียกสามขีดสามขีดคือตรงนี้ทั้งทองแดงทั้งนวะนะครับจะมีสามขีดอยู่นี้เพลินไม่ได้เช่ามานะครับเดี๋ยวถ้าไม่เช่ามาจะทำให้ดูจะมารีวิวให้ดูในวันหน้าจะมีขีดอยู่สามขีดนี้เขาเรียกบล็อกสามขีด นะครับส่วนนี้เขาเรียกบล็อกสองแตกหลัง นะครับอ่าแล้วก็อีกอันหนึ่งก็แบบนี้ก็เรียกว่าหลังหลังเรียบเลยไม่มีอะไรนะครับไม่มีขีดสามขีดไม่มีแตกหลังนะครับโดยทั้งสองเนื้อเนี่ยมีทั้งสามลักษณะเลยนะครับแต่มีอยู่คำพูดหนึ่งบางทีเกิดจากความสับสนหรือว่าพูดไม่ครอบคลุม ร้อยเปอร์เซ็นต์ เดี๋ยวผมอธิบายตามความเข้าใจของผมแล้วกันนะอย่างนวะนี่นะครับ บางคนก็อาจจะมีพูดกันว่าให้เล่นเฉพาะสองแตกหลังเป็นหลัก ให้เล่นสองแตกหลังเป็นหลัก ถึงเป็นนวะผมจะบอกว่าสองแตกหลังโอกาสเป็นนวะอาจสูงประมาณสัก แปดสิบเปอร์เซ็นต์ แต่ผมเคยเจอสองแตกหลังแล้วเป็นทองแดงก็มีนะครับเนี่ยแปลว่ามันจะตอบว่าให้ดูพระดูที่บล็อกไม่ได้พระต้องดูที่เนื้อถ้าเนื้อนวะก็คือนวะครับเออถึงแม้ว่ามีสองแตกหลังเนื้อทองแดงก็มีงั้นแปลว่ามันจะใช้เรื่องบล็อกมาแยก ร้อยเปอร์เซ็นต์ ไม่ได้งั้นแปลว่าดูที่เนื้อเป็นหลักนะครับส่วนถ้าโอเคเป็นไปได้ว่า แปดสิบเปอร์เซ็นต์ โอกาสเป็นนวะสูงก็ถือว่าโอเคนะครับแต่ถ้าเป็นไม่มีสองแตกหลังแล้วเป็นสามขีดอย่างนี้แหละครับอันนี้ยิ่งนิยมเยอะเลยเป็นนวะสามขีดไปเลยถูกต้องไหมครับงั้นแปลว่าให้ดูที่เนื้อเป็นหลักนะครับอ่า บล็อกแค่ตัวช่วยนิดหน่อยนะครับเนื้ออะไรก็ดูเนื้ออะไรก็ตามนั่นแหละครับอ่ะเดี๋ยวผมไปดูทองแดงอ่ะนวะอีกองค์หนึ่งนะครับ เห็นไหมครับองค์นี้ก็มีการแต่ง ขอบนิดหน่อยเห็นไหมครับมีเดือยเห็นไหมครับ อ่าดูง่ายสบายตาครับ โหความคมลึกล่องอ่านะครับ อ่า เดี๋ยวให้ดูรอยตัดของเนื้อวะไปเอาไปทีละเนื้อนะครับเพื่อนมีให้ชมพอดีนะครับ เนี่ยเราจับมารอยตัดเนี่ยถ้าเป็นนวะก็คือนวะก็จะมีการออกตามซอกก็จะชมพูไอ้ตัวที่ผิวกลับก็อมเขียวไม่ใช่เป็นทองแดงทองแดงก็คือทองมันก็คือทองแดงครับเนี่ยอมเขียวไหมครับ ลักษณะรอยตัดจะเป็นตัด ขึ้น slope นะครับไม่ตัดคมนะครับ อ่านะครับ ดูพระเหรียญพยายามดูที่หูเหรียญมาก่อนเลยนะครับเนี่ยดูนะครับ ดูที่หูเหรียญไหมครับมีการตัดเว้าลงไป slope ไป slope มาไหมครับ อ่านะครับ ดูง่ายครับไม่มีอะไรดูยากครับ โอเคต่อไปเป็นเนื้อทองแดงนะครับอ่าเนื้อทองแดง เห็นไหมครับหูก็ประมาณเดียวกันนะครับ อ่าเดี๋ยวผมให้ดูนะครับมีเดือยขึ้นมาหน่อยนึงมีรอยตะไบเก็บงานนะครับ อ่า อ่านี่คือทองแดงสวยนะครับ อ่ามีเดือยนิดนึงเก็บตะไบถ้าเดือยไม่มีเนี่ยมันส่วนใหญ่มันจะหดเข้าไปนะครับมองไปจะเป็นร่องเว้าลึกลงไปนะครับ อ่าต่อไปเดี๋ยวผมให้ดูรอยตัดของเนื้อมาโอกาสพลาดกันยากคือถ้าเราจำรอยตัดได้นี่จบเลยครับพระเหรียญดูที่รอยตัดเป็นหลักเลยนะครับเห็นไหมครับ มันเป็นทองแดงแม้รอยตัดมันผิวมันก็เป็นทองทองแดงดูง่ายเลยครับตามซอกตามอะไรก็ผิวเดียวกันหมดไม่มี ผิวประกายนวะหรือไอ้พวกที่จับอมเขียวแล้วไม่มีไหมครับ เดี๋ยวผมหยิบเทียบ กับอีกองค์หนึ่งไอ้หยิบหยิบเทียบนวะทองแดงให้ดูจะเข้าใจง่ายเลยครับ เห็นไหมครับจะตัดเว้าเข้ามาหน่อยไหมครับอ่า อ่าโอเคนะครับ ก็เดี๋ยวจะให้ดูเนื้อทองแดงกับเนื้อนวะว่าที่ผมบอกว่าถ้าเราดูผิวเนี่ยมันก็โหมันจบแล้วครับอ่าเดี๋ยวผมแยกแยกให้ดูก่อนนะครับ ใกล้ๆนี่ครับนวะทองแดงก็แยกง่ายแล้วไม่มีอะไรมากพื้นผิวมันตึงกว่ากันเยอะเลยนะครับ อ่านะครับ อ่าต่อไปดูรอยตัดนะครับ เห็นไหมครับ เนี่ยนี่นวะ นี่ทองแดงแค่นี้ก็แยกผิวได้แล้วครับและตามซอกออกประกายนวะด้วยยิ่งดูง่ายผิวก็ไอ้ที่กดกลับก็อมเขียวก็จบแต่ถ้าพระองค์ที่เป็นชมพูอย่างที่ผมบอกเป็นพิงโกนวะนี่ก็คือจะชมพูแบบนี้ทั้งทั้งขอบเลยอ่าโอเคนะครับก็ การ แยกเนื้อโลหะอ่าโลหะระหว่างนวะกับทองแดงรุ่นนี้ก็ถือว่าแยกง่ายครับไม่มีอะไรสับสนเลย ไม่มีอะไรสับสนเลยนะครับโอเคนะครับฝาก กด ซับสไครบ์กดติดตามใน YouTube ด้วยนะครับแล้วก็ YouTube ช่องหลวงปู่โต๊ะปีสามหนึ่งนะครับและถ้าใดมีบัคเครื่องหลวงปู่โต๊ะจะขายติดต่อปีสามหนึ่งได้เลยนะครับส่งรูปให้ชมก่อนได้ครับสวัสดีครับส่งรูปพระหลวงปู่โต๊ะที่ท่านจะขายนะครับมาให้ชมก่อนได้ประเมินราคากันได้นะครับโดยเข้ามาที่ค้นหา ไอ ดี นะครับให้พิมพ์ ไอ ดี ว่า แอดนะครับ P I T I แล้วก็สามหนึ่งนะครับแล้วกดค้นหานะครับ อ่าแล้วจะขึ้น หลวงปู่โต๊ะปีสามหนึ่งครับเพิ่มเพื่อนได้เลย